ค่ะ เรียนท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้นะคะในคาบวิชาของวิทยาศาสตร์นั้น คุณครูพี่วานะคะก็จะเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องของแรงเสียดทานนะคะ วันก่อนที่ได้ให้นักเรียนเนี่ยทำไปก่อนล่วงหน้า เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ตรวจทานนะคะว่าคำตอบของลูกๆเนี่ยตรงกับของครูหรือเปล่า หรือว่าผิดพลาดตรงไหน ถ้าหากผิดพลาดตรงไหน ครูอนุญาตให้นักเรียนแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะลูก แต่ถ้าสมมุติว่าตรวจทานแล้วดูคลิปแล้วไม่เข้าใจแล้วก็มั่นใจว่าของตัวเองถูกให้เด็กๆนั้นทักมาหาครูพี่วาได้เลยว่าทำไมของหนูถึงไม่ตรงกับของคุณครูคะนะคะเผื่อบางทีอาจจะเกิดข้อผิดพลาดที่คุณครูเองนะคะ แบบฝึกหัดหน้าแรกที่เราจะมาเฉลยกันวันนี้ก็เป็นหน้าที่ 95 นะคะลูกเป็นกิจกรรมลองทำดู ดูภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ภาพพร้อมตอบคำถามให้ภาพมาทั้งหมด 3 ภาพภาพที่ 1 เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกกำลังปั่นจักรยานอยู่บนถนนน่าจะเป็นลักษณะของถนนคอนกรีตนะคะถ้าดูจากภาพ ทีนี้ ขอให้ขีดเส้นใต้ท้ายภาพว่ามันเนี่ยจากภาพเนี่ยเกิดแรงเสียดทานหรือไม่เกิดแรงเสียดทานแล้วถ้าเกิดแรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างอะไรกับอะไร ภาพที่ 1 ดูจากภาพแล้วน่าจะเกิดแรงเสียดทานขึ้นนะคะก็คือเกิดขึ้นระหว่างล้อจักรยานกับพื้นถนนนั่นเอง เพราะว่าถ้าพื้นถนนไม่มีแรงเสียดทานพื้นถนนลื่นอาจจะทำให้เราปั่นๆแล้วล้มลงได้นะคะลูกต่อไปภาพที่ 2 เป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังถือเค้กแล้วก็ทำปากเหมือนกำลังเป่าเค้กเลยใช่ไหมคะลูกมีแรงเสียดทานไหมเอ่ย ไม่มีนะคะลูกข้อนี้ไม่เกิดแรงเสียดทานเนื่องจากเขาเป่าลมซึ่งลมเป็นตัวกลางเป็นแรงเป็นผลของแรงที่เรากระทำ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากีดขวาง ลมนั้นเลยแล้วก็ลมนั้นก็เป่าไปที่เทียนและเทียนก็ดับนะคะลูกก็ไม่เกิดแรงเสียดทานนั่นเอง ต่อไปภาพที่ 3มีผู้ชายเลยหล่อมากคนนี้ผู้ชายหล่อเลย ถือกล่องกระดาษลังทั้งหมด3กล่อง เกิดแรงเสียดทานไหมคะลูก เกิดนะคะข้อนี้เกิดแรงเสียดทานขึ้นระหว่างมือกับกล่องลังเพราะว่าถ้า มันไม่มีแรงเสียดทานผู้ชายคนนี้อาจจะถือกล่องลังนั้นไม่อยู่อาจจะลื่นตกลงได้นะคะลูกโอเคของใครถูกต้องก็เดี๋ยวไม่ต้องแก้ไขตรงไหนส่วนของใครที่ไม่ถูกต้องหรือคลาดเคลื่อนกับของครูยังไงให้เด็กแก้ได้เลยนะคะลูก ต่อไปมาดูหน้าที่109เป็น แบบทดสอบ แบบปรนัย 4 ตัวเลือกมาดูกันไปทีละข้อนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์ถามว่าการหาแรงลัพธ์ต้องพิจารณาจากข้อใด ข้อที่ 1 การหาแรงลัพธ์ต้องพิจารณาจากข้อใดกอไก่ขนาดของแรงขอไข่ทิศทางของแรงคอควายรูปร่างของวัตถุงองูข้อกอไก่และขอไข่ข้อนี้เฉลยข้อกอไก่และขอไข่นะคะถูกทั้งข้อกอและข้อขอเนื่องจาก เวลาเรา จำได้ไหมครับที่ครูสอนเรื่องการหาแรงลัพธ์ เราก็จะต้องดูทั้งขนาดและก็ทิศทางของมันมี ขนาดของแรงไหนเยอะกว่าทิศทางก็จะไป ตามการกระทำของแรงที่มีขนาดของแรงเยอะกว่านั่นเองนะคะลูก ต่อไป 2 อุปกรณ์ในข้อใดใช้วัดขนาดของแรง กอไก่เครื่องชั่งสปริงขอไข่กระบอกตวงคอควายตลับเมตรงองูสายวัดข้อนี้เฉลยกอไก่เป็นเครื่องชั่งสปริงนะคะ ข้อที่ 3 ข้อใดคือหน่วยของแรงกอไก่กรัมขอไข่นิวตันคอควายกิโลกรัมงองูกิโลเมตร หน่วยของแรงตอบขอไข่นะคะมีหน่วยเป็นนิวตันส่วนกรัมนั้นเป็นหน่วยของน้ำหนัก คอควายก็เป็นหน่วยของน้ำหนักเหมือนกันนะคะลูกส่วนกิโลเมตรเป็นหน่วยของระยะทาง โอเคต่อไปข้อที่ 4ถ้าผลการหักล้างเดี๋ยวเด็กๆจดด้วยดีกว่าข้อนี้เรื่องของหน่วยครูอยากให้เด็กๆจดนะคะ เดี๋ยวครูจะจดไว้ให้ดูด้วยตัวอย่างกรัมเป็นหน่วยของน้ำหนัก เท่ากับ น้ำหนักกิโลกรัมอันนี้ก็คือเป็นหน่วยของแรง อันนี้ก็เป็นหน่วยของน้ำหนักเหมือนกัน อันนี้เป็นหน่วยของ ระยะทาง ลายมือของครูไม่สวยแต่เด็กๆต้องลายมือสวยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ถ้าผลการหักล้างของแรงที่กระทำต่อวัตถุมีค่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์วัตถุจะมีลักษณะเป็นอย่างไรถ้าผลการหักล้างของแรงที่กระทำต่อวัตถุมีค่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์วัตถุจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนึกถึงภาพช้างสองเชือกได้ไหมคะลูก มีแรงสองแรงแต่ขนาดของแรงนั้นเท่ากันกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม แรงลัพธ์ก็จะเท่ากับศูนย์ดังนั้นวัตถุเคลื่อนที่หรือไม่วัตถุไม่เคลื่อนที่ตอบงองูนะคะลูก ต่อไปข้อที่ 5 ถ้าใช้วัวสองตัวลากเกวียนจะเกิดแรงลัพธ์กี่แรง คำว่าใช้วัว2ตัวลากเกวียน แสดงว่าวัว2ตัวนั้นออกแรงกระทำต่อวัตถุเพียงอย่างเดียว แต่ว่าในทิศทางยังไงคะลูก ในทิศทางเดียวกัน ทีนี้พอมานับเป็นรวมแรงเกิดแรงลัพธ์กี่แรง เกิดแรงลัพธ์1แรงนะคะ แต่ถ้าเขาถามว่ามีขนาดเท่าไหร่ หนูก็จะต้องเอาขนาดของแรงของช้างของวัว2ตัวเนี่ยมารวมกัน แต่อันนี้เขาถามถึงผลรวมของแรงลัพธ์ว่ากี่แรง ไม่ได้ถามถึงขนาดของแรง ก็รวมกันเป็น1แรงนะคะลูก ต่อไปข้อที่6 จากแผนภาพแสดงการออกแรงกระทำต่อวัตถุ ข้อใด วัตถุไม่เคลื่อนที่ข้อที่1 ข้อที่1มี2แรง มี2แรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันนำมาเป็นยังไงกันคะลูก เอาขนาดของแรงบวกกัน3บวก4เท่ากับ7นิวตัน ต่อไปขอไข่มีทั้งหมด3แรง แต่เห็นไหมคะแรงที่1กับแรงที่2นั้นเขากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน ก็ต้องเอามันมาบวกก่อน2บวก1เท่ากับ3ทีนี้ ฝั่งซ้ายมีขนาดของแรงเป็น3ซึ่งเท่ากับฝั่งขวาที่มีขนาดของแรงเป็น3แต่เขากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามก็เอา3ลบ3ก็เท่ากับ0ต่อไปคอควาย ด้านซ้าย มี2แรงเหมือนเดิมเอามาบวกกัน3บวก2เท่ากับ5แล้วเอา6ด้านขวามีแรงเยอะกว่าต้องเอา6ตั้งแล้วลบด้วย5เท่ากับ1นิวตัน ต่อไป งองู มีแรง2แรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามก็เอามาลบกัน3ลบ2เท่ากับ1นิวตันทีนี้เขาถามว่าจากแผนภาพแสดงการออกแรงกระทำต่อวัตถุข้อใดไม่มีวัตถุไม่เคลื่อนที่ข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะลูกตอบขอไข่เพราะว่า3ลบ3ก็เหลือ0นิวตันนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่7จากข้อ6วัตถุในข้อใดเคลื่อนที่ไปทางขวาดูซิข้อที่1เคลื่อนที่ไปทางขวาหรือเปล่าเคลื่อนที่ไปทางขวาเพราะหัวลูกศรชี้ไปทางขวาแล้วก็แรงทั้งสองแรงนั้นออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันอยู่แล้วต่อไป ข้อคอควายละลูก คอควายออกแรงไปทางไหน ออกแรงไปทางซ้ายนะคะ เนื่องจากว่า6ลบ5เท่ากับ1ทีนี้ ขนาดของแรงที่เหลือ1มันก็อยู่ทางขวามือแต่หัวลูกศรนั้นชี้ไปทางซ้ายมือซึ่งเขาออกแรงกระทำต่อวัตถุไปทางซ้ายมืออันนี้ไปซ้าย อันนี้ไปขวา อันนี้ไม่เคลื่อนที่ กอไก่ไปขวาคอควายไปซ้ายขอไข่ไม่เคลื่อนที่ทีนี้มาดูงองูงองูดูง่ายๆเลยด้านซ้ายมีขนาดของแรงเยอะกว่าก็แสดงว่า จะต้องไปทางแรงของขนาดของแรงหนึ่งซึ่งมีหัวลูกศรชี้ไปทางขวานั่นเองสรุปแล้วว่าข้อไหนที่เคลื่อนที่ไปทางขวาบ้างก็เป็นข้อคอควายกับ ข้อก็เป็นข้อกอไก่แล้วก็งองู ข้อที่7เฉลยงองูนะคะลูก ต่อไปข้อที่8รถลากจูงออกแรง 1,000 นิวตันออกแรง 1,000 นิวตันลากรถที่ติดหล่มเนื่องจากเครื่องยนต์ของรถไม่ทำงานเจ้าของรถที่ติดหล่มจึงช่วยออกแรงผลักท้ายรถ100 นิวตันจึงทำให้ลากรถขึ้นจากหล่มได้ โอเคทีนี้คำถามมีว่าหากเจ้าของรถไม่ช่วยออกแรงผลักรถที่ติดหล่มรถลากจูงต้องออกแรงเท่าใดจึงจะ ลากรถขึ้นจากหล่มได้ จากโจทย์เขาบอกว่ารถลากเนี่ยออกแรงมาแล้ว 1,000 เจ้าของรถ ไปผลักเพิ่มให้ด้วยก็คือไปกระทำต่อวัตถุนั่นเองในทิศทางเป็นยังไงลูกในทิศทางเดียวกันช่วยกันผลักเพิ่มขนาดของแรงไปอีก100นิวตันก็แสดงว่ามีอยู่ 1,000 มีอยู่ 1,000 แล้ว มี 1,000 นิวตันจากรถลาก บวกกับ100นิวตัน จากเจ้าของรถก็จะได้เป็น 1,100 ต่ององูนะคะลูกโอเคเสร็จหน้านี้ ต่อไปไปต่อที่หน้า110ข้อที่9ทีม ABC แข่งชักเกยอร์กับทีม XYZ แต่ละทีมมีผู้เล่นทีมละ3คนผู้แข่งขันจากทีม ABC ออกแรงในการเล่นคนละ500นิวตันผู้แข่งขันทีม XYZ ต้องออกแรงคนละกี่นิวตันถึงจะชนะทีม ABC ดูด้านล่างนะคะ ABC ออกแรง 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 อันนี้เป็นเชือกนะคะสี่เหลี่ยมเป็นเชือก ออกแรงกระทำต่อวัตถุ รวมกันแล้ว3แรง ได้500นิวตัน ทีนี้ x y z จะต้องออกแรงอีกกี่นิวตันถึงจะ ชนะทีม ABC อ่ะทีนี้ ถ้า X Y Z ออกแรง500นิวตันเท่ากัน ทีนี้มันเห็นไหมคะมันกระทำต่อวัตถุก็คือเชือกอะวัตถุเดียวกันแต่ในทิศทางตรงกันข้ามเพราะต่างฝั่งก็ต่างดึงแสดงว่าต้องเอามาทำยังไงกันเอามาลบกันอ่ะ ABC ก็มี500 XYZ ก็มี500 500ลบ500เท่ากับ0วัตถุเคลื่อนที่ไหมวัตถุไม่เคลื่อนที่แอดผิดแสดงว่า เราเพิ่มไปอีกเท่าไหร่เอง เพิ่มไปอีกสักแค่100ก็คือเป็น อ่ะ600ฝั่ง XYZ มี600นิวตันลบกับ500นิวตันเท่ากับ100นิวตันอ่ะแค่นี้ฝั่ง XYZ ก็จะชนะฝั่ง ABC แล้วข้อที่9ก็เลยตอบงองูนะคะลูก อ่ะต่อไปจากข้อที่10จากข้อ9ผู้เล่นของทีม XYZ ออกแรงรวมกันกี่นิวตันจึงจะชนะทีม ABC ทำไมข้อนี้ฟังดูงงๆนะ เขาบอกว่าในข้อ9ทีม ABC ถามคนผู้แข่งขันจากทีม ABC ออกแรงในการเล่นคนละ5อ๋อ เขาบอกว่าออกแรงคนละ500เลยอันนี้ไม่ใช่ทั้งหมด500นะคะออกแรงคนละ500ก็คือ อ่ะทีนี้มาดูกันซิว่า แต่600นั้นก็คือ ออกแรงคนละ600เขาก็จะชนะนะคะลูกอ่ะถ้าออกแรงคนละ500เท่ากันเขาก็ไม่ชนะเชือกนั้นก็จะไม่ไปฝั่งไหนเลยดังนั้นต้องในข้อที่9นะลูกต้องออกแรงคนละ600ทีนี้มาดูข้อที่10ข้อที่10เขาคิดเป็นจำนวนคนแล้วทีนี้อ่ะ A B C ออกแรงคนละ500ใช่ไหมลูกเอา500 A B C ก็แสดงอ่ะเขาบอกมีอยู่3คนอ่ะ A นาย A เนี่ยนาย A ออกแรงเท่ากับ500นิวตันนาย B ออกแรง500นิวตันและนาย C ก็ออกแรง500นิวตัน ทีนี้เอา3คนนี้มารวมกันก็คือใช้500คูณ3อ่ะคูณไป0 0 3คูณ0ได้0 3คูณ0ได้0 3คูณ5ได้15อ่ะเป็น 1,500 สรุปว่า แรงลัพธ์ของABC แรงลัพธ์ของ ABC เท่ากับ 1,500 นิวตัน ขออนุญาตลบก่อนนะคะแป๊บนึง ทีนี้ของ ABC มีอยู่ 1,500 แล้ว ถ้ามากลับมาดูที่โจทย์ในข้อที่ 10 ทีนี้ ถ้า x y z จะออกแรง 900 นิวตัน ชนะไหมลูก 1,500 กับ 900 อะไรเยอะกว่า 1,500 เยอะกว่าอยู่แล้ว แสดงว่าก็ไม่ชนะ ตกไปเลย กอไก่ไม่ใช่ ขอไข่ 1,200 1,500 ก็ยังชนะอยู่ดี คอควาย 1,500 1,500 1,500 เท่ากัน ลบกันได้0ไม่เคลื่อนที่ไปทางไหนก็ไม่ชนะอยู่ดี ต้องเป็น 1,800 ก็คือของ x y z x y z เท่ากับ 1,800 นิวตัน ลบกับของ ABC ที่มีอยู่ 1,500 นิวตัน ทีนี้ 1,800 นิวตัน อย่าลืมนะคะ เวลาคำนวณทางวิทยาศาสตร์ ถ้าหนูไปแสดงวิธีทำ หนูห้ามลืมหน่วยเด็ดขาด ใส่หน่วยไปให้มันด้วย ลบกับ 1,500 นิวตัน 0ลบ0ได้0 0ลบ0ได้0 8ลบ5ได้3 อย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาค 1อ้อไม่ต้องมีจุลภาคแล้ว เพราะว่าด้านหน้ามันลบกันเหลือ0แสดงว่า x y z จะเหลือแรงอยู่อีก 300 เขาก็คือสามารถชนะได้เลย ข้อที่ 10 ตอบงองูค่ะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมยางลบมันกดไม่ได้อะโอเค ต่อไปมาดูข้อที่ 11 ข้อที่ 11 ถามว่าข้อใดสรุปได้ถูกต้องกอไก่วัตถุที่หยุดนิ่งจะมีแรงลัพธ์มากที่สุดจริงไหม ถ้ามันหยุดนิ่ง มันก็ไม่ได้ออกแรงไงลูก มันจะมีแรงลัพธ์ได้ยังไง ต่อไปขอไข่ แรงลัพธ์เป็นแรงที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างได้ อันนี้ก็มีส่วนถูกนะ เพราะว่าออกแรง ต่อไป แรงลัพธ์เป็นผลรวมหรือผลต่างของแรงหลายแรงที่มากระทำกับวัตถุเดียวกัน ข้อนี้ถูกนะคะ มาดูข้ององูก่อน A และ B ผลักตู้ใบเดียวกันไปทางเดียวกัน แรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับ0ถูกไหมคะลูก ไม่ถูกนะคะ แรงสองแรง ออกแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน เป็นไปไม่ได้เลยที่แรงลัพธ์จะเท่ากับ0แต่ในกรณีที่แรงลัพธ์จะเท่ากับ0ก็ต่อเมื่อแรงสองแรงมากกว่า1แรงมากระทำต่อวัตถุ แรงมากกว่า1แรงแล้วก็มีขนาดของแรงที่เท่ากันมากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามแรงลัพธ์ถึงจะมีค่าเท่ากับ0นะคะลูกแสดงว่าข้อนี้ข้อที่ถูกที่สุดก็คือคอควายนะคะลูก ข้อ11ตอบคอควาย ข้อ12ข้อใดไม่ใช่การนำแรงลัพธ์ไปใช้ประโยชน์ ข้อใดไม่ใช่การนำแรงลัพธ์ไปใช้ประโยชน์ กอไก่ชิงช้า ขอไข่การพายเรือคอควายหลอดฉีดยางองูสะพานแขวนตอบหลอดฉีดยานะคะหลอดฉีดยาเราแทบจะไม่ต้องมีแค่หนึ่ง ในเวลาหมอไปฉีดยาเราใช้แค่หมอแค่คนเดียวในการฉีดยาให้เราเท่านั้นก็คือมีเพียงหนึ่งแรงแต่แรงลัพธ์เกิดจากแรงลัพธ์ เกิดจากผลรวม ผลรวมก็แสดงว่าเป็นผลรวมของหลายๆแรง ข้อ12ตอบคอควาย ข้อ13แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นเมื่อใด กอไก่เมื่อวัตถุหยุดนิ่งขอไข่เมื่อวัตถุเคลื่อนที่คอควายเมื่อวัตถุตกลงสู่พื้นโลกงองูเมื่อวัตถุลอยขึ้นไปบนอากาศตอบขอไข่นะคะเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ถ้าหยุดนิ่งมันก็ไม่ได้ออกแรงอะไรมันจะมีแรงเสียดทานได้ยังไงใช่ไหมคะลูกตอบขอไข่นะคะ ต่อไปข้อที่14มีรูปมาให้แล้วก็มี ลูกศร แต่ไม่ได้บอกขนาดมาแต่หัวเราสามารถทราบทิศทางได้อันนี้ ก็ถามว่าจากภาพแรงเสียดทานจะเกิดขึ้นในทิศใด ออกแรงกระทำต่อวัตถุและวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้าย แต่หลักการของแรงเสียดทานนั้นก็คือมันจะกระทำต่อแรงในทิศทางตรงกันข้าม แสดงว่าถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายแรงเสียดทานจะมีทิศทางไปทางขวามือตอบงองูนะคะ ข้อที่15ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับขนาดของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับขนาดแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นกอไก่ลักษณะของพื้นผิวลักษณะของพื้นผิวมีผลอยู่แล้วยิ่งพื้นผิวขรุขระก็จะมีแรงเสียดทานเยอะขอไข่น้ำหนักของวัตถุน้ำหนักของวัตถุก็มีผลอยู่แล้วยิ่งน้ำหนักมากมีแรงกดมากแรงเสียดทานก็จะเยอะ คอควายขนาดของวัตถุ ถ้าขนาดของวัตถุเยอะ ลากยากต้องออกแรงเยอะก็แสดงว่ามีแรงเสียดทานเยอะงองูสีสันของวัตถุ เฉลยงองูงองูไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดแรงเสียดทานของวัตถุเลยนะคะลูก ต่อไปแสดงว่าข้อที่15ตอบงองูนะลูกต่อไปข้อที่16เราควรเลือกกระเบื้องที่มีพื้นขรุขระเล็กน้อยในการปูพื้นของห้องน้ำเพราะเหตุใดเราควรเลือกกระเบื้องที่มีพื้นขรุขระเล็กน้อยในการปูพื้นของห้องน้ำเพราะเหตุใดกอไก่ทำให้ห้องน้ำสวยงามขอไข่ทำให้ห้องน้ำสะอาดได้ง่ายคอควายทำให้ไม่ลื่นเมื่อห้องน้ำเปียกงองูทำให้เกิดแรงเสียดทานน้อยลง ตอบคอควายนะคะเพื่อทำให้ไม่ลื่นเมื่อห้องน้ำเปียกข้อนี้เด็กๆจำให้ดีเลยนะคะข้อนี้ออกสอบนะคะลูก ต่อไปข้อที่17กิจกรรมในข้อใดที่ต้องการแรงเสียดทานมากที่สุดกิจกรรมในข้อใดที่ต้องการแรงเสียดทานมากที่สุดกอไก่ปีนเขาขอไข่ว่ายน้ำคอควายเล่นฟุตบอลงองูปั่นจักรยาน ตอบปีนเขานะคะเพราะว่าถ้าเขาลื่นเป็นยังไงปีนขึ้นไปตกพรึบลงมาเจ็บอันตรายนะคะลูก ต่อไปข้อที่ 18 ในหน้าที่ 101 111 ข้อที่ 18 ข้อใดเป็นการช่วยเพิ่มแรงเสียดทาน ข้อใดเป็นการช่วยเพิ่มแรงเสียดทานก็ไก่พื้นรองเท้านักกีฬาที่มีลักษณะเป็นร่องลึก เฉลยกอไก่เลยอันนี้เจออ่านปุ๊บเจอปั๊บเลยกอไก่นะคะลูก ข้อที่ 19 เมื่อออกแรงลากกระสอบทรายไปบนพื้นผิวชนิดใดจะทำให้เกิดแรงเสียดทานมากที่สุด เมื่อออกแรงลากกระสอบทรายไปบนพื้นผิวชนิดใดจะทำให้เกิดแรงเสียดทานมากที่สุดกอไก่ไม้อัดขอไข่ทรายคอควายกระจกงองูกระเบื้องข้อนี้เฉลยทรายนะคะเพราะเป็นยังไงทราย เพราะขนาดเราย่ำเท้าเห็นไหมมันยังทรุดลงปุ๊บเวลาเราเดินเรายังเหนื่อยเลยอันนี้ลากกระสอบทราย มันก็จะยากหน่อยเกิดแรงเสียดทานมาก ต่อไป 20 วัตถุในข้อใดจะเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุดเมื่อออกแรงผลักวัตถุไปทิศทางเดียวกันด้วยแรงที่เท่ากันเขาถามว่าวัตถุในข้อใดจะเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุดนะคะลูกกอไก่วัตถุที่มีพื้นผิวเรียบเคลื่อนที่บนพื้นที่มีผิวเรียบขอไข่วัตถุที่มีพื้นผิวเรียบเคลื่อนที่บนพื้นที่มีพื้นผิวขรุขระ คอควายวัตถุที่มีพื้นผิวขรุขระเคลื่อนที่บนพื้นที่มีผิวเรียบงองูวัตถุที่มีพื้นผิวขรุขระเคลื่อนที่บนพื้นที่มีพื้นผิวขรุขระ ข้อนี้เคลื่อนที่ได้ไกลที่สุด ออกแรงผลักออกแรงเท่ากันในทิศทางเดียวกัน ตอบกอไก่นะคะวัตถุก็เรียบด้วยพื้นที่ลากไปก็เรียบด้วย ทีนี้ลื่นกับลื่นเรียบกับเรียบเจอกันก็ไปได้ง่ายเลยเคลื่อนที่ได้ไกลที่สุด ต่อไปข้อ 21 เพราะเหตุใดเมื่อฝนตกรถยนต์ที่วิ่งบนถนนถึงเกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะเหตุใดเมื่อฝนตกรถยนต์ที่วิ่งบนถนนจึงเกิดอุบัติเหตุบ่อยกอไก่เพราะน้ำฝนทำให้ยางรถยนต์ยืดออกขอไข่เพราะน้ำฝนทำให้ถนนมีความหนืดคอควายเพราะน้ำฝนทำให้เครื่องยนต์ดับงองูเพราะน้ำฝนทำให้ถนนลื่น เพราะตอบงองูนะคะเพราะว่าน้ำฝน ทำให้ถนนลื่นเมื่อถนนเปียกมันก็จะทำให้ลื่นไม่เกิดแรงเสียดทานถ้าเราขับรถเร็วก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ ต่อไปข้อที่ 22 ตารางระยะที่กล่องเคลื่อนที่บนพื้นผิวลักษณะต่างๆเมื่อออกแรงผลักเท่ากันในระยะเวลาเท่ากัน มีวัตถุอยู่4ชนิด ขอโทษค่ะมีพื้นผิวอยู่4ชนิดก็คือ A B C D แล้วก็ระยะทางมีกล่องวางอยู่บนพื้นผิวนั้นซึ่ง พื้นผิวแต่ละชนิดจะทำให้กล่องเคลื่อนที่ได้ในระยะที่ไม่เท่ากันชนิด A เคลื่อนที่ได้2เมตรชนิด B เคลื่อนที่ได้3เมตรชนิด C เคลื่อนที่ได้ 2.5 เมตรและชนิด D เคลื่อนที่ได้4เมตรเขาถามว่าจากข้อมูลในตารางพื้นผิวที่ก่อให้เกิดแรงเสียดทานน้อยที่สุดคือข้อใด และเกิดแรงเสียดทานน้อยที่สุดก็แสดงว่ากล่องจะต้องเป็นยังไงลูกเคลื่อนที่เป็นยังไงเคลื่อนที่ได้มากที่สุดระยะไกลที่สุดก็เลยตอบงองูพื้นผิวชนิดดีเพราะว่ามันกล่องนั้นมันเคลื่อนที่ได้ถึง4 เมตร เยอะที่สุดเกิดแรงเสียดทานน้อยที่สุด ต่อไปข้อ23จากข้อมูลในตารางข้อ22พื้นผิวชนิดดีน่าจะเป็นข้อใด กอไก่ทรายขอไข่กระจก คอควายพื้นหญ้า งองูถนนลูกรังชนิดดีมีแรงเสียดทานน้อยเคลื่อนที่ได้ไกลที่สุดก็จะต้องเป็นพื้นผิวเรียบนั่นก็คือคอไข่กระจกนั่นเองลูกต่อไปข้อที่24จากข้อมูลในตารางข้อ22ข้อใดเรียงลำดับพื้นผิวที่เกิดแรงเสียดทานมากไปน้อยได้ถูกต้อง เขาให้เรียงลำดับจากเกิดแรงเสียดทานมากไปน้อยก็แสดงว่าระยะต้องเรียงลำดับจากระยะน้อยไปหามาก พื้นผิวที่กล่องเคลื่อนที่ไปได้ในระยะทางที่น้อยที่สุดก็คือเป็น A รองลงมาก็คือเป็น C ต่อไปก็คือเป็น B และสุดท้ายก็คือเป็น D ตอบคอควายนั่นเองค่ะลูก โอเคต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่25ข้อใดคือประโยชน์ของน้ำมันหล่อลื่นข้อใดคือประโยชน์ของน้ำมันหล่อลื่นกอไก่ลดพลังงานขอไข่เพิ่มพลังงานคอควายลดแรงเสียดทานงองูเพิ่มแรงเสียดทานเฉลยคอควายนะคะลูกโอเคสำหรับแบบฝึกหัดรอบนี้อาจจะเฉลยยาวไปหน่อยเพราะว่าข้อสอบแบบปรนัยมีถึง25ข้อด้วยกันแต่ครูอยากให้ลูกๆเนี่ย ตรวจทานข้อสอบให้ถูกต้องแล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วยเพราะว่าข้อสอบส่วนใหญ่มีในแบบทดสอบปลายภาคนะคะลูกถ้าหนูทำความเข้าใจตรงนี้แล้วครูคิดว่าและครูก็เชื่อมากๆว่าถ้าหนูมาทำแบบทดสอบปลายภาคหนูจะทำได้แน่นอนโอเคนะคะทีนี้ ครูอยากให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดให้ครบนะคะเพราะว่าคะแนนส่วนใหญ่จะมาจากแบบฝึกหัดครูไม่อยากให้หนูขาดคะแนนไปเลยเทอมนี้นะคะ สำหรับคาบนี้เดี๋ยวครูขอจบไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ